นครพิษณุโลกก็คณะกรรมการ ท่านวัฒนเรื่องของโครงการ เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเรา ครับวันนี้ผม ในนามของประธานชุมชนวัดจันทร์ตะวันออกนะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่ศาลาสามหลังนั้น มีความเป็นมาอย่าง
นครพิษณุโลก ดร.เปรมฤดี ชาญภูนพ ดิฉันนางดารณีเศรษฐสุวจักรรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น การสาธิต และทำขนมเทียนโบราณ ขนมน้ำตาลความมันจากกะทิเป็นหลัก โดยมีส่วนผสมของวัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นแป้งไข่ไก่ไข่เป็ดเนื้อผลไม้ต่างๆ
อย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น การสาธิตทำขนมเทียนโบราณในวันนี้ มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทย คือมีความละเอียดอ่อนประณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบ วิธีการทำที่พิถีพิถัน รสชาติอร่อยหอมหวาน สีสันสวยงาม รูปลักษณ์ชวนรับประทานตลอดจนกรรมวิธีที่ประณีตบรรจงด้านขนมไทย ซึ่งในวันนี้ ที่การทำขนมเทียนโบราณ เพื่อเป็นที่เข้าร่วมรับการอบรมในวันขอขอบคุณสภาวัฒนธรรม และขนมไทยในวันนี้ อาคารชุมชนก็บอกว่า อาคารหลังนั้นนะขอพระมาได้ไหมย้ายมาอยู่ตรงนี้ ให้พระไปอยู่กุฏิหลังอื่น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอาคารสหกรณ์ร้อยปี หอฉัน แล้วต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าปิด อย่าหวง อย่าหวง ให้คนเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ บอกคณะกรรมการวัด กรมศิลปภาวัฒนธรรมเครือข่ายว่า ขอมากินข้าวได้ ขอมาทำอะไรได้วันหลังเราก็จะใช้อาคารสามหลังให้เกิดประโยชน์ด้วย ก็มาจากไนท์พลาซ่านะคะ มาจุดตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยกรรมที่ที่แล้วยันขอวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ หน้าตลิ่งตรงนี้นั้นขอให้เขาออกแบบเป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นต่อไปหน้าวัดจันทร์ตะวันออกริมน้ำนี้จะเปิดเป็นลานท่องเที่ยวหมดเลย ทำบันไดลงสวยงาม แล้วก็ประกาศชุมชนวัดธรรมปราง ชุมชนวัดธรรมปรางเป็นคนย้ำกับ กับตลาดร้อยปีของบางทองนะคะหมดและนี่ก็มีงานวิจัยของมนรองรับนะคะ ซึ่งก็เขาแล้วนะคะ แต่ก็จะได้เป็น อย่างที่ท่านชุมชน ชุมชนเมืองเก่า เขามี แต่พอสืบสานแล้วคนวัดจันทร์คนวัดจันทร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าน่าจะทำเป็นชุมชนโบราณอย่างที่ว่าได้ แล้วก็กอบกับก็แผนพัฒนาเทศบาลเส้นทางการท่องเที่ยวลังยึดตลิ่งเป็นตัวส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จะตกแต่งไปจนถึงโน่นเลยนะคะ วัดจันทร์นี้ก็จะเป็นจุดแรกที่หลังจากทำตรงโน้นเสร็จจะมาบุกตรงนี้ เพื่อให้สอดรับกับทางวัดจันทร์ตะวันตก ซึ่งกรมโยธากำลังออกแบบให้เช่นเดียวกัน
แป้งกลมแล้วห่อ อันนี้จะเป็นน้ำมันหมู ค่ะ สมมติว่าอันนี้ไส้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการห่ออย่างนี้ค่ะนายกห่อหุ้ม หุ้มอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันหมูค่ะ จุ่ม แช่ต้องใส่แช่เลย
อยู่ที่ว่าใครนมสวย
อ่าโอเค
ถ้าคนไหนนม คนไหนนมสวยจะทำสวย
ค่ะโชว์ก่อน
แล้วป่ะเดี๋ยวป่ะ
อ่า
เดี๋ยวกลับนมนี้
อันนี้ก็คือนมไทยนมมันนะคะ
มันทำยากทำเย็น
ทำยากค่ะ
ไม่จะดูที่แหลมไหม
ได้
ไม่แหลมแหลมแหลม
แป้งเรา แล้วก็อันนี้ส่วนของไส้นะคะ แต่ถ้าโบราณจะมีไส้หวานด้วยจะเป็นไส้แบบเมื่อวานที่เราอบสุกแล้ว มีมะพร้าวน้ำตาล อันนี้ก็มีหอมสูตรของหนูจะเป็นหอมนะคะ หนูไม่ได้ใส่กระเทียม รากผักชีโขลกปนกันนะคะ แล้วก็พริกไทยพริกไทยหนูจะใช้สองอย่าง พริกไทยดำกับพริกไทยขาวปนกันจะหอม เราอันนี้เราต้องไปต้ม นึ่งก็ได้มันจะมันจะไม่พอล้างแห้งแล้วมันจะไม่ร่วง ถ้าเราต้มนะคะแต่ถ้าหนูว่าถ้าเวลานึ่ง พอพอเย็นแล้วมันจะร่วง ก็เลยต้มเอาแล้วก็นวดนวดขวดให้เนียนให้เนียน
ยาวนี่จริงๆแล้ว ตัดเพียงแปดนิ้วนะคะวันนี้ก็เลยทำแบบมาให้ นะคะเพราะว่าจะได้เท่าๆกัน หนึ่งชิ้นนะคะพอตัดออกมา ถ้าอยากตัวดิฉันเองนะคะ เพราะว่า ได้ทำมานาน บางคนได้ทำมา มีประสบการณ์มาบ้างแล้วนะคะ ก็ช่วยช่วยบอกบอกกันด้วยว่ามีเทคนิคยังไงนะคะ คือการห่ออย่างใบตองใบเดียวสามารถห่อห่อและแป้น นมสาวไม่สวย นะคะ คนไทยปู่ตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายก็จะทำขนมเทียน ในวันตรุษวันศาสตร์ ส่วนคนจีนก็จะทำเพื่อใช้ ในการไหว้เจ้า ก็ในไอ้ขนมใส่ไส้ใช่ไหมคะ ก็วางไว้แล้วเช้านี้นะคะ จะเป็นตราอะไรก็ได้ แต่วันนี้เอาตราชวนชมมานะคะ